สวัสดีครับ EP นี้เราจะมาคุยเรื่องวิธีแยกให้ออกว่าคำพูดที่คนรอบตัวพูดกับคุณอยู่นั้น แบบไหนเป็นคำพูดที่จริงใจ แล้วก็แบบไหนเป็นคำพูดที่เป็นไปได้มากที่กำลังพูดเพื่อที่จะปั่นหัว ให้คุณเสียผู้เสียคนอยู่นะครับ หรือว่าเราจะเรียกตามศัพท์ทางจิตวิทยาว่ากำลัง gaslighting คุณอยู่นะครับ คำว่า gaslighting อาจจะเป็นคำศัพท์ที่ฟังดูคุ้นหูสำหรับใครหลายๆคนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจากการอ่านหรือว่าดูในภาพยนตร์นะครับ มีภาพยนตร์เกี่ยวกับเรื่องนี้อยู่เรื่องหนึ่งชื่อเรื่อง Gaslight ในปี 1944 เป็นเรื่องราวของสามีที่ต้องการที่จะครอบครองสมบัติของภรรยา โดยการหลอกลวงให้เธอเชื่อว่า เธอมีอาการทางจิตด้วยทริคทางจิตใจที่แยบยล การหลอกลวงด้วยการโกหกทั่วไปนั้นอาจจะไม่ส่งผลกับจิตใจของคนเราได้เท่ากับการหลอกให้สงสัยในความคิดของตัวเองนะครับ ผู้เป็นสามีใช้วิธีการอย่างเช่นการหรี่ไฟในตะเกียงลง และเมื่อภรรยาของเขาถามถึงแสงไฟที่มืดลงนั้น เขากลับตอบเพียงว่าเธอคิดไปเอง การนำข้าวของไปซ่อนตามที่ต่างๆ และก็บอกกล่าวให้ภรรยาของเขาเชื่อว่าเธอเป็นคนทำด้วยตัวเอง สารพัดคำลวงที่ทำให้เธอเข้าใจว่าเธอคือคนที่ผิด ทุกสิ่งทุกอย่างล้วนปกติยกเว้นตัวเธอเท่านั้นที่ไม่ปกติ หลายต่อหลายครั้งที่ถูกหลอกอย่างแนบเนียน และก็หลายต่อหลายครั้งที่ถูกชี้นำให้สงสัยว่าความคิดของตัวเองนั้นยังปกติอยู่หรือไม่ ผลลัพธ์สุดท้ายก็คือการที่เธอสูญเสียความเป็นตัวของตัวเองไป แล้วก็ถูกสามีควบคุมอย่างสมบูรณ์ ตกเป็นเหยื่อของทริคทางจิตใจนั้นอย่างไม่สามารถที่จะหลบหนีได้พ้นนะครับ Gaslighting จึงเป็นรูปแบบหนึ่งของการควบคุมทางจิตใจในความสัมพันธ์ด้วยการปลูกฝังเมล็ดพันธุ์ของความแคลงใจ ความสงสัยและความไม่เชื่อมั่นในตัวเอง ซึ่งพบได้ในทุกรูปแบบของความสัมพันธ์เลยนะครับ ไม่เพียงแต่ความสัมพันธ์เชิงโรแมนติกหรือว่าเรื่องของคู่รักเท่านั้นนะครับ แต่ว่ายังรวมไปถึงแบบครอบครัว เพื่อน สังคมการศึกษา แล้วก็สังคมการทำงานอีกด้วย มันคือกลวิธีที่ผู้คนใช้เพื่อให้ได้มาซึ่งอำนาจทำให้เหยื่อตั้งคำถามกับตัวเองว่า เอ๊ะ หรือว่าเราเป็นคนผิด เรียกง่ายๆว่าเป็นการปั่นหัวเพื่อให้เหยื่อรู้สึกผิดโดยที่ไม่รู้ตัว โดยคนที่ทำการ gaslighting คนอื่นสามารถเรียกได้ว่าเป็น gaslighter นะครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเริ่มสงสัยในตัวเอง แล้วก็เชื่อในสิ่งที่เราสงสัยในตัวเองมากเท่าไหร่ มันก็จะยิ่งนำไปสู่วงจรอุบาทของการที่คนอื่นจะเข้ามาบงการชีวิตของเราได้มากขึ้น จนนานวันเข้าก็อาจจะถอนตัวออกมายาก เพราะเราจะรู้สึกแล้วก็เชื่อว่าสิ่งที่คนอื่นมาพูดปั่นหัวเรานั้น มันเป็นเรื่องจริงขึ้นมาจริงๆ เรามาฟังความแตกต่างระหว่างการพูดแบบจริงใจกับการพูดที่ต้องระวังให้มาก เพราะว่ามันอาจจะเข้าข่ายการพูดแบบปั่นหัว ให้คุณขาดความมั่นใจหรือว่ารู้สึกสงสัยในตัวเองนะครับ จริงๆแล้วมันมีหลายแบบมากใน EP นี้เราจะยกมาคุยกันทั้งหมด 9 แบบนะครับ ข้อ 1 คำพูดแบบปั่นหัวมักจะพูดว่า ฉันขอโทษที่คุณรู้สึกแบบนั้น แต่คำพูดแบบจริงใจจะพูดว่าฉันขอโทษที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้น คำขอโทษทั้งสองคำนี้แตกต่างกันมากฉันขอโทษที่คุณรู้สึกแบบนั้นมันเป็นประโยคที่ปัดความรับผิดชอบฟังดูอาจจะเหมือนคำขอโทษนะครับแต่ว่ามันเป็นการโยนปัญหามาให้คุณฝ่ายเดียวอย่างแนบเนียนราวกับว่าความรู้สึกของคุณนั้นเป็นปฏิกิริยาที่โชคร้ายคุณรู้สึกของคุณเองที่พวกเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรด้วยเลยนั่นคือการหลอกลวงแต่ว่าในคำพูดทำนองที่ว่าฉันขอโทษที่ทำให้คุณรู้สึกแบบนั้นเป็นการยอมรับการกระทำและผลกระทบที่พวกเขาสร้างขึ้นเป็นการแสดงความรับผิดชอบในการรับรู้ว่าคำพูดและการกระทำของเขานั้นมีผลกระทบทางอารมณ์ต่อคุณ คนที่เคารพและก็จริงใจต่อคนอื่นนั้นจะไม่หลบหน้าจากสิ่งนั้นแต่ว่าจะพูดอย่างตรงไปตรงมาและมีความรับผิดชอบแม้ว่าพวกเขาจะรู้สึกไม่สบายใจก็ตามนะครับ การพลิกรูปแบบทางภาษาเพียงนิดเดียวสามารถที่จะเปลี่ยนกำแพงให้กลายเป็นสะพานได้ช่วยให้คนอื่นรู้สึกว่าตัวเองถูกมองเห็นถูกได้ยินและได้รับการยอมรับเพราะว่าความเคารพและความจริงใจที่แท้จริงนั้นไม่ใช่เรื่องของความสุภาพเท่านั้นแต่ยังเกี่ยวกับความรับผิดชอบทางอารมณ์ของอีกคนหนึ่งด้วยนะครับ ข้อ 2 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่า มันน่าหงุดหงิดที่คุณรับมุกตลกแบบนี้ไม่ได้ ส่วนการพูดอย่างจริงใจหรือว่าคนที่เคารพคนอื่นจะพูดว่าฉันตั้งใจจะล้อเล่นแต่ว่ามันดูผิดสถานการณ์ไปหน่อย อารมณ์ขันจะทำให้สถานการณ์ผ่อนคลายจากความเครียดได้แต่ว่ามันก็อาจจะเป็นตัวทำให้งานกร่อยได้เช่นกันถ้าหากว่าปล่อยมุกหรือว่าทำตลกผิดจังหวะเวลา เมื่อมีคนพูดว่าฉันแค่ล้อเล่นหรือไม่ก็พูดว่าน่าหงุดหงิดที่คุณรับมุกไม่ได้พวกเขาไม่ได้คิดถึงอารมณ์ขันที่ผิดที่ผิดทางของตัวเองแต่ว่ากำลังทำตัวไม่ให้เกียรติพวกเขากำลังซ่อนตัวอยู่ภายใต้หน้ากากของมุกตลกเพื่อทำให้คนอื่นขาดความมั่นใจทำให้ถูกมองเป็นคนที่เครียดและก็ไม่มีอารมณ์ขัน แต่ว่าคนที่มีความเคารพคนอื่นและก็จริงใจต่อคนอื่นจะไม่ใช้มุกตลกเป็นอาวุธหากว่าคำพูดของพวกเขาทำร้ายใครพวกเขาก็จะไม่พูดซ้ำสองพวกเขาจะพูดทำนองว่าฉันตั้งใจจะพูดเล่นแต่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่ามันไม่เข้าท่าและจะตามมาด้วยคำขอโทษ นั่นไม่ใช่จุดอ่อนแต่ว่านั่นคือจุดแข็ง คนเราต้องใช้ความอ่อนน้อมถ่อมตนเป็นอย่างมากเพื่อที่จะยอมรับว่าคุณทำผิดพลาดหรือว่าคิดผิดและต้องใช้หัวใจด้วยเช่นเดียวกันหมายความว่าคุณใส่ใจคนคนนั้นมากกว่าที่จะพยายามยืนยันว่ามุกตลกของคุณตลกมากจนทุกคนต้องขำไปด้วย มุกตลกที่แท้จริงไม่ควรต้องแลกมาด้วยศักดิ์ศรีของใครเสียงหัวเราะควรทำให้คนเราสามัคคีกันไม่ใช่ทำร้ายเรา และเมื่อใครสักคนกล้าที่จะพูดว่าเธอไม่มีอารมณ์ขันเลยนะนั่นคือการปั่นหัวแบบหนึ่งความเคารพเริ่มต้นด้วยการรับฟังไม่ใช่การหัวเราะเยาะ ข้อ 3 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่าคุณก็แสดงปฏิกิริยาเกินเหตุเหมือนเช่นเคยหรือไม่ก็พูดว่าคุณเล่นใหญ่อีกแล้วนะ ส่วนคำพูดของคนที่จริงใจและเคารพคนอื่นจะพูดว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่านี่เป็นประเด็นสำคัญมากสำหรับคุณ มีคำไม่กี่คำที่เจ็บลึกไปมากกว่าคำว่าคุณกำลังแสดงปฏิกิริยาเกินเหตุหรือว่าคุณกำลังเล่นใหญ่จริงๆหรือว่าคุณโอเวอร์ไปนะทำนองนี้นะครับซึ่งมันไม่ใช่แค่การไม่ใส่ใจความรู้สึกแต่ว่ามันเป็นการทำให้คุณไม่กล้าแสดงความรู้สึกแบบมนุษย์ คำพูดนี้จะบอกคุณว่าอารมณ์ของคุณนั้นไม่ถูกต้องความรู้สึกของคุณไม่น่าเคารพปฏิกิริยาของคุณเป็นปัญหา เมื่อเวลาผ่านไปคุณจะเริ่มเชื่อมันคุณจะเริ่มหยุดพูดแสดงความเห็นคุณจะไม่แสดงปฏิกิริยาตอบสนองคุณจะหดตัวเล็กลงเพื่อให้คุณปลอดภัยจากคำพูดแบบนั้น แต่ประโยคที่ว่าตอนนี้ฉันรู้แล้วว่านี่เป็นประเด็นสำคัญมากสำหรับคุณกลับพลิกความหมายไปอีกทางหนึ่งมันบอกว่าแม้ว่าฉันจะไม่เข้าใจอย่างถ่องแท้แต่ฉันเคารพว่าเรื่องนี้สำคัญสำหรับคุณนั่นคือความเห็นอกเห็นใจที่พวกเขาแสดงออก ความเห็นอกเห็นใจไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วยไปทุกเรื่องแต่ว่ามันหมายถึงการยอมรับคนที่เคารพและก็คนที่จริงใจจะไม่จำเป็นต้องรู้สึกเหมือนกันทุกอย่างเพื่อที่จะยอมรับความจริงของคุณพวกเขายอมรับความรู้สึกของคุณแม้จะไม่ตรงกับสิ่งที่พวกเขาคิดก็ตาม Gaslighting คือการปั่นหัวทำให้ผู้คนเงียบเสียงแต่ว่าความเคารพและความจริงใจทำให้พวกเขากลับมามีเสียงอีกครั้ง เวลาที่ใครสักคนบอกคุณว่าคุณอารมณ์อ่อนไหวเกินไปหรือว่าโอเวอร์เกินไปขอให้จำไว้ว่าอารมณ์ไม่ใช่ศัตรูความเป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ไม่ได้หมายถึงการรู้สึกว่าตัวเองนั้นด้อยค่า แต่หมายถึงการรู้สึกอย่างเต็มที่และรู้ว่าตัวเองคิดและรู้สึกอะไรอยู่ ข้อ 4 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่าฉันคงเป็นคู่ครองที่แย่มากสินะ แต่คำพูดที่จริงใจและให้ความเคารพจะพูดว่าสิ่งนั้นฉันทำผิดและฉันขอโทษ สิ่งนี้อาจจะดูเหมือนเป็นการยอมหรือว่ารับฟังแต่ว่ามันเป็นการอำพรางความผิด คำว่าฉันคงเป็นคู่ครองที่แย่มากมันเป็นการบงการทางอารมณ์แบบคลาสสิกรูปแบบหนึ่ง มันเปลี่ยนการสนทนาทันใดนั้นความสนใจก็ไม่ได้อยู่ในสิ่งที่พวกเขาทำอีกต่อไปหรือไม่ได้อยู่ในปัญหาที่พวกเขาสร้างขึ้นแต่เป็นการบอกว่าคุณควรจะรู้สึกเสียใจต่อพวกเขามากแค่ไหน นั่นไม่ใช่คำขอโทษแต่เป็นกับดักแห่งความรู้สึกผิด คำขอโทษที่แท้จริงไม่ใช่การพูดให้คนอื่นสงสารตัวเองแต่ว่าเป็นการขอโทษที่ชัดเจนและกล้าหาญในเรื่องที่ทำสิ่งที่ฉันทำนั้นผิดและฉันขอโทษเป็นคำพูดที่ทรงพลังเพราะว่ามันไม่ได้พยายามหนีหรือว่าเบี่ยงเบนประเด็นแต่มันคือการพยายามแก้ไขให้ถูกต้อง คนที่เคารพและจริงใจต่อคนอื่นรู้ว่าการรับผิดชอบไม่ใช่ภัยคุกคามของพวกเขาแต่ว่าเป็นเส้นทางสู่ความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งมากขึ้นพวกเขาไม่โกรธหรือว่าน้อยใจเมื่อถูกตำหนิพวกเขาลุกขึ้นยืนและก็เผชิญหน้ากับมัน ถ้ามีคนโทษตัวเองและทำให้ตัวเองตกเป็นเหยื่ออยู่เสมอเวลาที่คุณพูดถึงความเจ็บปวดของคุณนั่นไม่ใช่ความอ่อนแอของพวกเขาแต่เป็นการแอบควบคุมคุณแบบเนียนๆพวกเขาไม่เสียใจกับสิ่งที่ตัวเองทำพวกเขาเสียใจที่ถูกจับได้ต่างหาก แต่ถ้ามีคนมองตาคุณและพูดว่านั่นฉันทำผิดฉันขอโทษโดยไม่มีเงื่อนไขนั่นคือเรื่องจริงนั่นคือคนดีที่คุ้มค่าที่จะรักษาเอาไว้ ข้อ 5 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่าคุณอ่อนไหวเกินไป แต่คำพูดแบบจริงใจและให้ความเคารพจะพูดว่าฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อคุณอย่างลึกซึ้งขอบคุณที่บอกฉัน คุณอ่อนไหวเกินไปเป็นวลีที่กระทบกระเทือนจิตใจมากกว่าที่คนส่วนใหญ่คิดนะครับมันบอกว่าการที่ใครสักคนรู้สึกลึกซึ้งกับอารมณ์ของตัวเองนั้นเป็นข้อบกพร่องและก็เปลี่ยนความเปราะบางของหัวใจให้กลายเป็นสิ่งที่น่าอาย คำพูดนี้จะบอกลึกๆให้ผู้คนระงับหรือว่าเก็บความรู้สึกของตัวเองแทนที่จะแสดงออกมานั่นคือความเสียหายทางอารมณ์ การแก๊สไลติ้งมันจะเปลี่ยนความมั่นใจทางอารมณ์ของคุณเสียใหม่ให้มันน้อยลง แต่คนที่เคารพและจริงใจจะไม่พูดในแง่ลบต่อความอ่อนไหวของใครนะครับพวกเขาจะเห็นคุณค่าของมันการพูดว่าฉันไม่รู้ว่าสิ่งนี้ส่งผลต่อคุณอย่างลึกซึ้งขอบคุณที่บอกฉันสื่อถึงความเข้าใจความรู้สึกของคุณและการกล้าแสดงออกของคุณที่จะแบ่งปันความรู้สึกเหล่านั้นมันเป็นจุดแข็งไม่ใช่จุดอ่อน ความฉลาดทางอารมณ์จะเริ่มต้นด้วยการรู้ว่าแต่ละคนมีขีดจำกัดที่แตกต่างกัน สิ่งที่ไม่รบกวนจิตใจของคนคนหนึ่งแต่อาจจะไปส่งผลกระทบต่ออีกคนอย่างลึกซึ้งซึ่งนั่นก็เป็นเรื่องที่ปกติ ความอ่อนไหวไม่ใช่สิ่งที่ต้องแก้ไขแต่ว่าเป็นสิ่งที่ต้องให้เกียรติและเข้าใจ หากใครทำให้คุณรู้สึกผิดที่รู้สึกกับบางอย่างอย่างลึกซึ้งนั่นไม่ใช่สะท้อนถึงความเปราะบางของคุณนะครับแต่ว่าเป็นภาพสะท้อนของความไม่เป็นผู้ใหญ่ทางอารมณ์ของพวกเขาต่างหาก โลกต้องการคนที่อ่อนไหวมากขึ้นไม่ใช่น้อยลงเพราะว่าคนที่รู้สึกอย่างลึกซึ้งมักจะรักอย่างลึกซึ้งตั้งใจฟังอย่างดีและเป็นผู้นำด้วยความเห็นอกเห็นใจ ผ่านไป 5 ข้อแล้วนะครับถ้าคุณผู้ฟังสนใจอยากจะอ่านเนื้อหาของ EP ที่กำลังฟังอยู่นี้ในรูปแบบของบทความไฟล์ PDF ก็สามารถที่จะดูวิธีการขอไฟล์ไปอ่านได้ฟรีโดยดูจากคำอธิบายคลิปที่เขียนเอาไว้ด้านล่างเลยนะครับ ข้อ 6 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงคุณกำลังบิดเบือนคำพูดของฉัน แต่คำพูดที่จริงใจและให้ความเคารพจะพูดว่า นั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงแต่ฉันเข้าใจว่ามันอาจจะสื่อออกมาแบบนั้นก็เป็นได้การป้องกันตัวเองเป็นปฏิกิริยาทั่วไปของมนุษย์แต่ว่าพวกที่กำลังพยายามที่จะปั่นหัวคุณจะทำให้มันยิ่งแย่ลงไปอีก เมื่อมีคนกล่าวหาว่าคุณบิดเบือนคำพูดนั่นเท่ากับว่าพวกเขาไม่ได้ชี้แจงแต่ว่ากำลังทำให้คุณเสื่อมเสียชื่อเสียงและความมั่นใจ เป็นวิธีปฏิเสธการตีความแบบของคุณในขณะที่ทำให้ดูเหมือนว่าคุณกำลังบิดเบือนคำพูดของพวกเขาหรือว่าใส่ร้ายพวกเขาโดยเจตนา ในทางตรงกันข้ามคนที่เคารพคนอื่นจะชี้แจงโดยที่ไม่โจมตีการพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันหมายถึงแต่ว่าฉันเข้าใจว่ามันสื่อออกมาแบบนั้นได้ถือเป็นการรับผิดชอบต่อการสื่อสารเป็นการยอมรับว่าเจตนาและผลกระทบที่ตามมานั้นไม่ได้สอดคล้องกันเสมอไปและผลกระทบนั้นก็ยังคงมีความสำคัญ เราทุกคนต่างก็เคยพูดผิดเราทุกคนต่างเคยถูกเข้าใจผิดแต่ว่าเมื่อใครสักคนเห็นคุณค่าของความสัมพันธ์พวกเขาก็จะทำหรือว่าคุยเพื่อความชัดเจนไม่ใช่ทำให้มันขัดแย้งหนักขึ้นไปอีกพวกเขาไม่ได้แค่เอาแต่ปกป้องเจตนาของตัวเองในขณะที่เพิกเฉยต่อความคิดและความรู้สึกของคุณนะครับ ข้อ 7 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่า คนอื่นก็คิดว่าคุณแสดงปฏิกิริยาเกินเหตุเหมือนกัน ส่วนคำพูดจริงใจและเคารพจะพูดว่าฉันพยายามทำความเข้าใจมุมมองของคุณแม้ว่าคนอื่นอาจจะเห็นต่างออกไป เมื่อใครสักคนอ้างอิงคนอื่นมาตัดสินคุณคำว่าคนอื่นก็คิดว่าจุดๆไม่ค่อยจะเกี่ยวกับการที่ว่าคนส่วนใหญ่จะเห็นว่าคุณเป็นคนอย่างไรมันเป็นกลวิธีที่ทำให้คุณรู้สึกโดดเดี่ยวพวกน้อยแล้วก็ทำให้คุณรู้สึกอับอายมันสร้างภาพลวงตาว่าความรู้สึกของคุณไม่ถูกต้อง ไม่ใช่แค่ในสายตาของคนคนหนึ่งแต่ว่าในสายตาของคนหลายคนหรือว่าทุกคนนั่นเป็นรูปแบบที่ลึกซึ้งของการปั่นหัวเพราะว่ามันจะกัดกร่อนความรู้สึกเป็นส่วนหนึ่งในสังคมที่คุณมีอยู่นะครับ การสื่อสารที่เคารพซึ่งกันและกันอย่างแท้จริงนั้นต้องขึ้นอยู่กับคนแต่ละคนไม่จำเป็นต้องอาศัยคนหมู่มากมาอ้างความจริงใจจะประกาศตัวว่าฉันอยู่ที่นี่กับคุณในขณะนี้และพยายามทำความเข้าใจคุณนั่นคือความหมายของความปลอดภัยทางอารมณ์นะครับการพูดว่าฉันพยายามทำความเข้าใจคุณถึงคนอื่นจะเห็นต่างออกไปแสดงถึงความเป็นผู้ใหญ่ มันบอกว่าคุณมีความสำคัญและฉันไม่ต้องการคณะกรรมการมายืนยันหรือว่าตัดสินมันเปิดพื้นที่ให้กับทั้งความเห็นอกเห็นใจและความเห็นต่างโดยที่ไม่ตัดสิน ความจริงก็คือแม้ว่าคนอื่นจะคิดต่างกันกี่คนก็ตามนั่นยังไม่ได้หมายความว่ามุมมองของคุณนั้นผิด บางครั้งมันหมายความว่าคุณกล้าพอที่จะพูดในสิ่งที่คนอื่นกลัวและคนที่เคารพคุณจะฟังคุณไม่ใช่ว่าอ้างคนอื่นๆมาบอกว่าคุณผิด ข้อ 8 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่าคุณจำผิด แต่คำพูดแบบจริงใจและให้ความเคารพจะพูดว่าที่ฉันจำได้ไม่ได้เป็นแบบนี้แต่บอกฉันหน่อยว่ามันเกิดขึ้นกับคุณยังไง ความทรงจำเป็นสิ่งที่ซับซ้อนนั่นเป็นเรื่องจริงแต่ว่าเมื่อมีคนใช้ความจริงนั้นมาเป็นอาวุธเพื่อทำลายประสบการณ์ที่คุณพบจริงๆนั่นไม่ใช่การพูดคุยแบบธรรมดาอีกต่อไปแต่ว่าเป็นการควบคุมความคิดของคุณ คำว่าคุณจำผิดเป็นรูปแบบคลาสสิกที่สุดอย่างหนึ่งของการปั่นหัวหรือว่า gaslighting มันทำให้คุณตั้งคำถามไม่เพียงแต่ในสิ่งที่คุณเห็นหรือว่าได้ยินแต่ว่าคุณจะถามตัวเองว่าคุณไว้ใจตัวเองได้หรือเปล่า คนที่เคารพและจริงใจต่อคนอื่นจะไม่ถือว่าตัวเองเท่านั้นที่มีความจำถูกต้องเพียงคนเดียวแต่ว่าจะสร้างสะพานเชื่อมระหว่างประสบการณ์ต่างๆของคนอื่นๆการพูดว่านั่นไม่ใช่สิ่งที่ฉันจำได้แต่บอกฉันหน่อยว่าคุณประสบกับมันอย่างไรจะทำให้เกิดความเห็นอกเห็นใจและความซื่อสัตย์ซึ่งจะเปิดประตูสู่การเข้าใจกันดีไม่ใช่การแบ่งแยกเด็ดขาดออกเป็นสองฝ่ายนะครับ สมองมนุษย์ไม่สมบูรณ์แบบแต่ความสัมพันธ์ที่ดีก็ไม่ได้สร้างขึ้นจากการจดจำที่สมบูรณ์แบบแต่ว่าสร้างขึ้นจากความไว้วางใจ และความไว้วางใจนั้นจะเติบโตขึ้นเมื่อเราเลือกที่จะเข้าใจมากกว่าการกล่าวหา หากใครสักคนใส่ใจความสัมพันธ์กับคุณจริงๆพวกเขาก็จะไม่ต่อสู้เพื่อให้ตัวเองถูกต้องเพียงประตูเดียวเท่านั้นแต่พวกเขาจะต่อสู้เพื่อทำให้ทุกอย่างถูกต้องเข้าใจไปด้วยกัน ข้อ 9 คำพูดแบบปั่นหัวจะพูดว่า คุณกำลังสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ตัวเองได้รับความสนใจ แต่คำพูดที่จริงใจและให้ความเคารพจะพูดว่า ฉันอยากเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณช่วยบอกฉันเพิ่มเติมได้ไหม ประโยคที่ว่าคุณกำลังสร้างสิ่งนี้ขึ้นมาเพื่อให้ได้รับความสนใจทำให้คนบางคนรู้สึกไร้ค่าได้อย่างทรงพลัง มันเป็นการปัดตกความเจ็บปวดที่แท้จริงอย่างโหดร้าย มันตีตราความเปราะบาง ความลึกซึ้งทางอารมณ์ว่าเป็นเพียงการแสดง และทำให้การขอความช่วยเหลือของใครบางคนนั้นดูเป็นเรื่องหลอกลวงหรือว่าไร้สาระ มันไม่ใช่แค่การปั่นหัวหรือว่า gaslighting ธรรมดา แต่เป็นการทำลายทางอารมณ์ แต่คนที่เคารพคนอื่นจะจริงจังกับความเจ็บปวดทางอารมณ์ของคนอื่น แม้ว่าพวกเขาจะยังไม่เข้าใจมันอย่างถ่องแท้ พวกเขาก็จะไม่สันนิษฐาน ไม่สรุป ไม่กล่าวหา หรือว่าไม่ล้อเลียน พวกเขาจะถาม พวกเขาจะฟัง และพวกเขาจะอยู่เคียงข้าง การพูดว่าฉันอยากเข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น คุณช่วยบอกฉันเพิ่มเติมได้ไหม บ่งบอกว่าคุณปลอดภัย ว่าพวกเขาอยู่ที่นี่เพื่อฟัง ไม่ใช่เพื่อตัดสิน และเป้าหมายของพวกเขาก็คือการเชื่อมต่อความรู้สึก ไม่ใช่เพื่อควบคุม คนเรามักจะไม่แสดงความเจ็บปวดออกมาอย่างสมบูรณ์แบบเสมอไป บางครั้งมันก็พูดออกมาด้วยความโกรธ ประชดประชัน หรือว่าเก็บตัว แต่เบื้องหลังการป้องกันตัวเองเหล่านั้น มักจะมีหัวใจที่หวาดกลัวหรือว่าเจ็บปวดที่อยากถูกมองเห็น เมื่อใครสักคนกล้าที่จะพูดความจริง จงเผชิญหน้ากับมันด้วยความอยากที่จะเข้าใจ ไม่ใช่การไปเย้ยหยัน เพราะว่าบ่อยครั้งที่คนที่ดูเหมือนจะรักได้ยากที่สุดกลับกลายเป็นคนที่ต้องการความรักมากที่สุด โดยสรุปคำพูดเป็นเครื่องมือ มันสามารถสร้างหรือว่าทำลายความไว้วางใจ มันอาจจะเป็นอาวุธหรือเป็นสะพานเชื่อมก็ได้ ทุกวลีทุกประโยคที่เราใช้ล้วนแต่เป็นทางเลือกเพื่อที่จะยกระดับใครบางคนขึ้นมา หรือว่าผลักเขาให้จมลงไป คำพูดที่ใช้ปั่นหัวคนอื่นไม่ได้ฟังดูเป็นคำพูดที่รุนแรงหรือว่าหยาบคายเสมอไป แต่ว่ามันกลับทำให้คนฟังนั้นรู้สึกหนักอึ้งอยู่เสมอ ทำให้ผู้คนสงสัยในตัวเอง หดหู่และไม่แน่ใจในตัวเอง แต่ว่าคำพูดที่จริงใจและเคารพจะตรงกันข้าม คำพูดเหล่านั้นจะเปิดพื้นที่ให้คิด ทำให้รู้สึกดีขึ้นและหล่อเลี้ยงความไว้วางใจ ยิ่งเราฉลาดทางอารมณ์มากเท่าไหร่ เราก็จะสังเกตเห็นความแตกต่างของการพลิกแพลงเล็กๆน้อยๆในภาษาที่คนแต่ละประเภทใช้ได้มากขึ้นนะครับ เราจะเห็นว่าการพลิกคำเพียงไม่กี่คำสามารถที่จะเปลี่ยนผลกระทบทางอารมณ์ทั้งหมดได้ เราจะเห็นว่าความแข็งแกร่งไม่ได้อยู่ที่การไม่สนใจอารมณ์ แต่อยู่ที่การให้เกียรติมัน หากคุณเคยถูกปั่นหัวด้วยคำพูดทั้ง 9 ประเภทนี้ จงรู้ไว้ว่าคุณไม่ได้ผิดปกติ จิตใจคุณไม่ได้มีปัญหา คุณไม่ได้อ่อนไหวเกินไป คุณไม่ได้เพ้อเจ้อถึงสิ่งต่างๆไปเอง คุณแค่มีความกล้าที่จะรู้สึก และมีความชัดเจนในการที่จะพูดออกมา และถ้าคุณต้องการเป็นนักสื่อสารที่ดีขึ้น อย่าตั้งเป้าหมายที่จะชนะการโต้เถียง แต่ว่าตั้งเป้าหมายที่จะเข้าใจคนอื่น ความเคารพและจริงใจไม่ได้หมายถึงการเห็นด้วยกับทุกสิ่งทุกอย่าง แต่หมายถึงการทำให้รู้สึกปลอดภัยเพียงพอที่ใครบางคนจะไม่เห็นด้วยกับคุณ แต่พวกเขาก็ยังคงรู้สึกว่าเป็นที่รักอยู่เหมือนเดิม นั่นคือเนื้อหาทั้งหมดของ EP นี้นะครับและต่อไปขออนุญาตแนะนำสิ่งที่เชื่ออย่างแน่นอนว่าจะเป็นประโยชน์แบบสุดๆในการพัฒนาตัวเองของคุณผู้ฟังทุกท่านนะครับ เมื่อประมาณสัก10กว่าปีก่อนนะครับผมเคยอ่านหนังสืออยู่เล่มหนึ่งเป็นหนังสือเล่มเล็กๆบางๆที่มีอยู่ไม่ถึง100หน้านะครับแต่ว่าพออ่านไปได้ไม่กี่หน้าผมก็รู้ในตอนนั้นเลยว่านี่ไม่ใช่หนังสือธรรมดาพลังที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้จะตรงกันข้ามกับขนาดของมันอย่างสิ้นเชิง มันคือคู่มือการควบคุมชีวิตด้วยพลังความคิดของตัวเราเองหนังสือเล่มนั้นชื่อ As a Man Thinketh เขียนโดยเจมส์ อัลเลนผู้ที่เชื่อว่าความคิดคือจุดเริ่มต้นของทุกโชคชะตาของคนเรานะครับตีพิมพ์ครั้งแรกในปีคริสตศักราช 1902 หรือว่า 120 ปีมาแล้วนะครับแต่ว่าเนื้อหาเป็นอมตะใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยอย่างน่าอัศจรรย์ หนังสือเล่มนี้ผ่านการแปลเป็นภาษาต่างๆมามากมายหลายสิบภาษามียอดจำหน่ายรวมกันทั่วโลกเฉพาะฉบับพิมพ์เล่มกระดาษมากกว่า 40 ล้านเล่มด้วยกันนะครับและตอนนี้ผมก็ได้ถ่ายทอดหนังสือเล่มนี้มาเป็นภาษาไทยในชื่อมนุษย์สั่งการจักรวาลทำตาม เดิมทีผมตั้งใจที่จะแปลหนังสือเล่มเล็กๆนี้เอาไว้เป็นของสมนาคุณแถมให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆผู้ติดตามช่องที่ได้สมัครเป็นสมาชิกอ่านบทความสคริปต์ Ebook เป็นรายปีนะครับเพื่อที่จะให้ได้อ่านหนังสือที่ผมคิดว่าอ่านง่ายที่สุดและดีที่สุดเล่มหนึ่งเท่าที่เคยได้อ่านมาแต่ว่าบางท่านก็ยังไม่ต้องการที่จะสมัครเป็นสมาชิกรายปีอยากได้แต่แค่หนังสือเท่านั้นก็เลยมาเปิดให้เป็นเจ้าของได้ในช่องทางต่างๆกันครับ หนังสือเล่มนี้พอแปลเป็นภาษาไทยแล้วก็จะมีจำนวนหน้าเพียง 64 หน้าเท่านั้นนะครับสามารถที่จะอ่านจบได้ภายในระยะเวลาสั้นๆแต่ว่าพลังของมันนั้นยิ่งใหญ่เกินขนาดอย่างน่าอัศจรรย์ As a Man Thinketh คือหนังสือที่เปลี่ยนชีวิตผู้คนนับล้านทั่วโลก ความคิดคือเมล็ดพันธุ์ชีวิตคือผลลัพธ์ หนังสือเล่มนี้จะบอกคุณว่าชีวิตที่คุณมีอยู่ในตอนนี้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแต่เป็นผลโดยตรงจากความคิดที่อยู่ในหัวของคุณ ทุกความสำเร็จทุกความล้มเหลวเริ่มต้นจากสิ่งที่คุณเชื่อและคิดซ้ำๆกันทุกวัน ถ้าคุณอยากเปลี่ยนชีวิตเริ่มต้นได้เลยที่ความคิดของคุณ หนังสือเล่มนี้ไม่ใช่แค่ให้คุณอ่านแต่ว่ามันจะปลุกให้คุณตื่น มนุษย์สั่งการจักรวาลทำตามเล่มนี้สำหรับคนที่ไม่ยอมปล่อยให้ชีวิตอยู่ภายใต้โชคชะตากำหนดแต่เลือกที่จะกำหนดชะตาด้วยมือของตัวเองนะครับ ผมจะขอนำเอาบางข้อความจากหนังสือมาอ่านให้ฟังเป็นตัวอย่างสั้นๆนะครับ จากหน้า 10 มนุษย์เป็นคนที่มีอำนาจควบคุมเสมอแม้จะอยู่ในฐานะหรือว่าในสภาพที่อ่อนแอที่สุดและดูเหมือนต่ำต้อยน้อยค่ามากที่สุดก็ตาม แต่ข่าวร้ายก็คือมนุษย์ส่วนใหญ่ไม่รู้ตัวว่าพวกเขามีอำนาจในการควบคุมมากกว่าที่เขาคิดเขาเป็นเหมือนผู้ปกครองที่โง่เขลาผู้ไม่รู้ถึงพลังอำนาจของตัวเองแล้วไปจัดการกับคนใต้ปกครองของเขาในวิธีที่ผิดด้วยความไม่รู้นี้แต่เมื่อใดก็ตามที่เขาเริ่มฉุกคิดถึงอำนาจและพลังของเขาที่เขามีอยู่แล้วคิดอย่างรอบคอบถึงวิธีการที่เขาจะเอามันมาใช้ควบคุมความคิดของตัวเองชีวิตของเขาก็จะเริ่มมีทิศทางที่ถูกต้องเขาจะกลายเป็นผู้นำที่เก่งกาจใช้พลังที่มีอยู่อย่างชาญฉลาดและกำหนดความคิดของเขาไปสู่ผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้อย่างน่าอัศจรรย์ และอีกตอนหนึ่งนะครับจากหน้าที่ 18 ผู้คนจะไม่ได้รับสิ่งที่พวกเขาอยากได้แค่เพียงบอกว่าพวกเขาต้องการสิ่งนั้นและแค่เพียงอธิษฐานขอมันอย่างผิวเผินแต่พวกเขาได้รับสิ่งที่ตัวเขาเป็นสิ่งนั้นจากระดับจิตวิญญาณและพวกเขาเชื่ออย่างสุดหัวใจว่าตัวเองสมควรจะได้รับอย่างแท้จริง คนที่มีจิตวิญญาณแห่งความร่ำรวยจะร่ำรวยคนที่มีจิตวิญญาณเป็นยาจกจะเป็นยาจกแม้ทั้งสองคนจะต้องการความร่ำรวยเหมือนกันและจากหน้าที่ 28 เมื่อคุณตัดสินใจที่จะควบคุมชีวิตของคุณด้วยความมั่นใจแม้แต่สถานการณ์ที่ยากและท้าทายที่สุดก็จะเปลี่ยนมาสอดคล้องกับความปรารถนาของคุณในที่สุด เมื่อจิตวิญญาณที่แน่วแน่ได้ยืนหยัดและสั่งการแม้แต่เทพเจ้าก็พร้อมที่จะทำตาม หนังสือเล่มนี้ราคา129 บาทนะครับรวมค่าส่งทั่วประเทศและก็ทุกเล่มจะแถมฟรีฉบับ e-book ให้ด้วยนะครับสามารถสั่งซื้อหนังสือเล่มนี้ได้ 2 วิธีนะครับถ้าจะสั่งทาง Line Official ก็สามารถที่จะสแกนหรือว่าแอดไลน์ได้ที่ @unlimitedmindset ที่เห็นอยู่นี้นะครับแล้วก็สอบถามได้เลยนะครับหรือว่าท่านใดสะดวกที่จะซื้อทาง Shopee ผมก็จะใส่ลิงก์เอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้านล่างนะครับสามารถที่จะคลิกเข้าไปซื้อได้ทันทีนะครับส่วนท่านใดที่อยากจะรู้รายละเอียดเพิ่มเติมผมก็จะใส่ลิงก์อธิบายรายละเอียดหนังสือเอาไว้ในคำอธิบายคลิปด้วยนะครับขอบคุณมากครับ